โอ้มารอคิวฝากเงินนะครับเนี่ยจนว่าโอ้ยยายเรียกบ้างเตหน่อยอ่ะเอาแว่นโอ้เสียวเลยตัวนี้
ก็ใจดูยอดก่อน
เอาสิดูสิดูยอดโอ้อนุพงศ์สุจนามบ่เนี่ยเนี่ยก่อนคู่
เดี๋ยว
เสียนเสียนแว่นจะมาขอส่วนแบ่งพันตีชกมวย
โอ้ย
เว้าบาปแล้วหลาย
ว่าบาปไป
พูดไปเรื่อยโอ้ยมึงเนี่ย
พ่อไว้คนกันที่สร้างเนาะ
เว้าบาปแล้วหลาย
ก็คือว่า
คนไม่รู้เรื่องนี่
เราบอกจะเตียดอก
มาแล้ว บ่ไม่เอาสักทีครับผม
จะเอาฝากให้มัน
ฝากให้อ่ะคุณครูประมาณสองหมื่นกว่าบาท
เนี่ย
กะสิให้แม่บักแฟน
อ่าบ่บ่ถึงสองอีกนิดเดียวสองหมื่นนี่
เออ บ่ เขามาพูดได้ก่อนคุณครูพูดนะแม่
หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย
นี่
ล่าสุด
ตอนเดี๋ยวสิเสาตอนนี้เองเด้ก็สิให้อีกอยู่เด้
เอออันนั้นเดี๋ยวค่อยอันนี้ที่หลังก็ได้
เสาตอนนี้
หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย
เออคนจดไปมันได้สามเลยเจ้ามักผู้ใดก่อนอยู่อเมริกา
เดี๋ยวสิไปแบ่งย้ายแบ่งเนาะ นี่เด้ป้านิดอเมริกาสองพันคน
ขอบคุณป้านิดนะครับอยู่อเมริกาพุ่นนะแว่น
เยอะแยะ
เพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งตอนนั้นหกทุ่มหรือเที่ยงคืนนี่แหละ
พี่วรวุฒิกับสองพัน
นะ
วรวุฒิก็สองพันนี่
คน
เอฟ ซี จากไหนพี่ เอฟ ซี จากในในเฟซ
ในแฟนเพจในแฟนเพจเขาเนี่ยแหละ
ในแฟนเพจในเฟซ เอฟ ซี กูนี่ละแว่นบ่ เอฟ ซี มึงดอก
ดูอยู่
ขอบคุณนั่นอาจารย์เทศในเด้อ
อาจารย์เทศหาร้อยเด้ภายในเงินอาจารย์เทศ
อร่อยเออ
โอ
จะใส่เด้โอ้
ยโป๊บอย่าเก็บอย่าอย่าอย่าแบบให้เดี๋ยวโป๊บเอ้ยเก็บไว้เด้อเออ
ย ไม่ใส่เลยไม่ใช่เลย
มันไปอันนี้เพิ่
อาจารย์เรียน
มันมันไปเขี่ยวเพิ่น
น
เนี่ย
มันไปบอกว่าอาจารย์เทศ
อ่ะ
ขอแน่ขอแน่ เกี่ยวขอ
ลูกพี่สองพันหา
ลูกพี่เสียแขกเขาสองพันหาคุณครูช่วยจดไว้หมด
ขามันซ้อมมวยมือนันหาร้อย
ตอนนี้เลี้ยงห้าร้อยวันอาทิตย์
ค่าไปเลี้ยงหาร้อย
เออ
ซ่อมวันอาทิตย์
เออ
สองพัน
มันท่วงมันว่ามัน
พระอาจารย์ให้ตั้งสามพัน พระอาจารย์ เอฟซี
พระอาจารย์เป็นพาได้เอฟซี
ของเขานี่เฟซเขา
จ้าจ้าของแม่ละ
ยอดทั้งหมดที่ได้
นี่โอ้ได้ล่าสุดนะครับ
ที่ได้ล่าสุดเด้อ ได้ล่าสุด
เส้นแว่นนะครับมาถ่ายคอนเทนต์หน่อย
สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย
สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยใช่ไหมคุณครู
โอ้อัดอัดฉีดจากเอฟซี
อัดฉีดทั้งหมดสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยล่าสุด
ขีด พี่เออเดี๋ยวค่อยอ่านชื่อเดี๋ยวค่อยแคปลงนะค่อยแคป
เดี๋ยวค่อยแคป หักให้แม่ให้ยายสามพัน
หักให้แม่สามพัน
สีเหลือฝากอยู่หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย
เออ
หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยบาท
พี่มีเงินฝากหลายแท้
เออพ่อแว่นล่อเอาได้ให้พ่อแว่นอยู่บ่
อ่ะ อ่ะไปซื้อ
โน
ให้
ขนมเอาไป
อ่ะไปไปลูกอันนี้
แต่แม่เนาะ
ซื้อขนม
อันนี้ไว้ซื้อขนม
อันนี้ไว้ซื้อขนมร้อยหนึ่ง
ลูกลูกคนไหนก็ให้แต่แม่เว้ย
ก็สิเหลือ ฝากหมื่นแปดโอ
เออ โอ้้
อันนี้เอาไปร้อยหนึ่งไปซื้อ
อ่ะมาขอบคุณนะลูกแล้วครับก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนนะครับขอบคุณพี่เอฟซีหลายๆคน
ครับขอบคุณเอฟซี
ไม่ว่าจะเป็นอยู่ต่างประเทศก็มีแล้วก็พระอาจารย์ก็มีนะครับแล้วก็คนที่ไปดูเวทีก็มีขอบคุณจากใจผมเลยนะครับให้ค่า ทุนการศึกษาให้เจ้าพันตีขอบคุณมากๆเลยครับผมนะพันตีก็ผมก็จะพามาฝากนะครับผมเนี่ยเนี่ย พามาฝากเงินฝากนะครับส่วนที่ให้แม่เขาก็คุณครูก็แบ่งไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวพาไปฝากเลยครับผมขอบคุณลูกพี่ผมด้วยครับเสี่ยแขกขอบคุณเสี่ยต้อมทีเคไหลยนต์แล้วก็ขอบคุณหลายๆคนนะครับผมผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ขอบคุณพี่ชายคนนึงอยู่ประเทศอะไรนะคุณครู
อเมริกา
อเมริกานะครับดูไลฟ์สดวันนั้นเราต่อยทุ่มแต่ที่นู่นอาจจะตีสองตีสาม
ตีสามอืม
พี่เขาก็ยังดูพี่เขาชื่ออะไรนะคุณครู
ชื่อป้านิด
ปานิดนะครับผมขอบคุณให้ร่ำไม่รวยครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ว่าสองพันแค่นั้น
พี่อะไรนะที่มาจากกดเตียงนะเดี๋ยวค่อยลงอีก
ครับครับเดี๋ยวค่อยลงให้นะครับขอบคุณมากๆครับผมทุกพี่เลยไป เอา โอ้มารอคิวฝากเงินนะครับเนี่ย ยังจ้ะเป็นยัง มูตีวะ
ไปตีมวยมา
ตีมวย
โอ้
ตีมวยมาก
มวยมา
โอ้
โอ้เซียนแว่นมานั่งถ่าแต่ว่า
ท่าน
ประกบประกบ
ประกบเลยนะเซียนแว่น
มันฝากเดือนละเทือเออเดือนนี้ฝากสองเดือนละเทือ
เดี๋ยวเดียว
เดือนละเทือเดือนละเดือนเก้ามันจะตีเดือนเก้าเดือนสิบ
ขอบคุณเสียต้อมเนาะ
ปกติเดือนเอ็ด
เออเสือต้อมใครมาขึ้นเก็บเก็บจริงไง
ป๊อบขอบคุณเสียต้อม เสียต้อมให้ทุกไฟเลยขอบคุณเสียต้อมครับ
พี่ก็ให้ผู้ใดก็ให้พระอาจารย์
พี่เสียแขกก็ให้
พี่ก็ให้
ให้ตั้งสามพัน
โอ
มาสองคนเลยบ่มื้อนี้
้คุณอะ
มาสองพ่อมาสองพ่อ
แว่น
สองพอเลยบ่
มาซองพวกมายืดใส่กันเนี่ยเนาะ เสียแว่นเงินเริ่มสี่ห้าหมื่นเสียแว่นเริ่มประกบแล้ว ใครตัวยังเขียนซื้อออกอยู่พอลองเขียนซื้อของบ่ออกเด้ โอ้ อนุพงศ์สุจนามบ่เนี่ย แม่นบ่
อายุผมผิว
อนุพงศ์หยังสูผิว
ต้องถึง
สมผิวจบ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 สม
เอาเอาเอาเขียนเอาเขียน
บ่แม่นเอาสุจนามตัวเนี่ย
อ่ะพอละอืมพอละอืม สองหมื่นสามเรา
อ่ะ
ครับ สวัสดีครับผมขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
เออเออ
ครับผม ตอนนี้ครับผม หักไว้ให้แม่กับยายกับน้องเราสามพันนะครับยอดทั้งหมดนี้เอาเข้าไปสองพันสามร้อยครับ
สองหมื่น
เพราะ สองหมื่นสามร้อยสามร้อยพอลองอัดฉีดครับ
เอาอาจีสามร้อย
เราจีสามร้อย
ลองมาได้ขีด
นะ
แล้วก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ครับผมขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณครับป๊บขอบคุณครับด้วยป๊บครับ
ครับอ่ะ อ่ะมา
สี่หมื่นเหรอเด้เดี๋ยวนี้
สี่เอายอดรวมมีตั้งบาทแล้วทั้งหมดน่ะ
สี่หมื่นเท่าไหร่
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
จักบาท
เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสามบาท
โอ้โ
หกสิบสอง
สี่หมื่นสี่หมื่น
หก
ห
เจ็ดบ่
สิบสองบาทเออสี่หมื่นเจ็ดพัน
ปาด
โอ้โห
สี่ห้าหมื่นแล้วตอนนี้
ที่ห้าหมื่นแล้วสองสองไฟสามไฟเนาะ
เดี๋ยว ไอเส้นแบบเดี๋ยวไทย ครับลูกพี่ครับเสียแขกครับผมครับผมลูกพี่ครับก็มีพี่ เอฟ ซี แล้วก็ลูกพี่แล้วก็เสียต้อมครับรวมทั้งหมดก็สองหมื่นกว่าบาทครับผมแล้วก็แบ่งให้แม่พันหนึ่งน้องพันหนึ่งแล้วก็ ยายพันหนึ่งครับที่เหลือก็เหลืออยู่สองหมื่น สามพันครับแล้วก็เข้าบัญชีหมดตอนนี้พันตีบอกลูกพี่เสียแขกมันมีเงินฝากสักบาทแล้ว
มีเงิน
พูดดังๆนะ
ระวังดัง
สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย
สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย
หกสิบสองบาทครับผมลูกพี่ครับขอบคุณลูกพี่เสียแขกครับผมครับ
อืม
คิดไม่ชื่ออะไร
อันนี้เงินสี่หมื่นกว่า
เอไว
เงินสี่หมื่นสี่หมื่นกว่าบาท
ลองหาของว่าของผม
อ่ะเอาแว่น โอ้เสียวเลยตัวนี้
ไม่ใช่อีดูยอดโอ้
เอาสิดูสิดูยอดมึงหนีน้อยเยอะแว่น
ย เออโอ้ก็สุดยอดแล้วเนาะ
เออดีใจบ่คุ้มใจเว้ย
โอ้ก็ดีใจแล้วแต่บ่มึงบ่เก็บบ่
อืม
บ่ท่าเก็บก็คืออีบ่
อืม
ลูกก็อีบ่ได้เก็บดอกรู้แล้ว
นี่แหละเฮ็ดเพื่อกันนี่แหละครับผมเฮ็ดเพื่อลูก
ลองไปเอไว
ห้ามไม่ว่าเป็นไงจนโตห้ามมาบอกว่าร้องตอนนั้นกูเนี่ยกูเดี๋ยวนั้นบ่มีนะห้ามพูดเล่นนะ
บ่มีบ่มีบ่มี บ่มีบ่มี
มึงเรียกตัวในนางคมหมออยู่สินอลูก เออ
ให้เป็นในอนาคตของไอ้หล่า
แมนนั่นละ
อนาคตของลูก มายุ่งมายุ่ง
เหมือนว่าหลอง กูรอดเงินเดียวนี่กูจะไปใส่เขาหมื่นหนึ่งสองพันบ่ได้เด้หามเบ้าเล่นพร้อมมันมันเกือบให้เจ้ามึงเบ้าเล่นเนาะ เออเพราะแม่นบอกใครยังก็ให้ไปกดเอ่อ
พ่อพูดเล นรู้ป่ะ
แต่ว่า
ผมเก็บไปเลยเก็บไว้จนจนกรอบกบยี่ใหญ่มึงเลยต่อยมวยไปเรื่อยเก็บไป
ว่ามึงไม่ได้พูดเล่นหรอกเพื่อนพูดมึงเนี่ยพาพาไปฝากเงินแล้วพามาที่บ้านเอา คุณนะ เอาเอาเงินให้ยายแล้วลูกลูกนี่ไปนี่เอาบอกแก้บางได้อ่ะบอกแก้ก่อน นางลงนางลงนางลงบอกแก้บางได้ ฮะ ให้ยายไฟนี่แพ้ก็เลยได้เงินหน่อย
แม่แม่
เออบ่ได้กะยาดอกบักหลาเก่งคือหยังนี่
อืมให้ยายไปพันหนึ่งอ่ะหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน หอมแก้มยาย
บักหลาเก่งคือหยัง
เออกอดเอาเขาไปกอดยาย
อืม
เออเขาไปกอดยายตัวเนาะโอ้ยยายเรียกบ้างเตหน่อยบุญนะ เออ อ่ะน้องปีน
เอาให้น้องปีนเอาให้น้องปีน
อ่ะน้องปีน โอ้ปวดไปน่ะ เออให้น้องปีน
ยายก่อนยาย
จ้า
จ้าโอ้น้องปีน
จ้า โอ้จ้า
เอ
อาจ้าสวยๆใหม่จ้าสวยๆใหม่
อบัด
จ้าสวยๆพี่โป๊กไหมจ้า
เอามาเอามาเอามา
จ้า
สวยๆ
เอามาเอามาเอามา
จ้าไหมลูกจ้าไหมหนึ่งสองสามโอ้ยเอาไอ้น้องเออ อ่ะแล้วก็ฝากไว้ให้แม่ แม่แปม
จ้าโอ้ให้พ่อเลยน้องปิ่นให้พ่อเลย
อ่ะ บอแม่นฝากฝากฝากไว้เพราะ
โอเค
เอาพ่อเอาไว้ให้แม่
ฝากฝากไว้
เออฝากไว้ให้แม่พ่อมอ่าโอเค
เอาโอเค ฝากไว้ให้แม่พร้อมคนละพันสามพันนะครับ
เออ อืม
ก็ที่เหลือนะครับก็เข้าบัญชีไว้สองหมื่นกว่าบาทนะครับขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี นะครับที่เอ็นดูเจ้าพันตีขอบคุณจากใจผมเลยนะครับ กับที่แม่ตาเด็กเอ็นดูเด็กขอบคุณมากๆครับผมนี่ก็ครอบครัวกันจังสิละเส้นแว่นกับลูกดกคักเส้นแว่นก็ได้
นั่นนั่นนั่นน้องเก็บขาอยู่ไปอุ้มน้อง
ผมก็เอาพันตีไปเลี้ยง เอาพันตีไปเลี้ยง
เอาน้องขึ้นลาน้องปวดขาด้วยละ
เส้นแว่นก็สบายเลยบัดมูผม <laughs> อ่ะจังไดขอบคุณทุกคนนะที่แม่ตาเจ้าพันตีนะครับขอบคุณมาเลยแล้วลูกเร็วมาขอบคุณพี
มาลงมาอุ้มน้องมาก่อน
เอฟ ซี มามาลูกเอาน้องมานั่นขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ แม่ตาเด็กนะครับแล้วก็จะได้ครับเป็นทุนการศึกษาให้เด็กเนี่ยครับกับน้องกับยังเนี่ยกับยายกับครอบครัวสิละครับ
อืม
เอาไปลูกมา
ขอบคุณครับ
นั่งกันดิ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม